สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะคุย หลังหวยออกนะครับหวยออกแล้วแต่ว่าผมไม่ว่างเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ว่างเลยงานติดธุระหลายอย่างก็เลยวันนี้อ่ะมาดูว่า งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่1 มีนาที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้เลขผมก็จะมีแบบนี้นะครับนะท่านสมาชิกดูเอา คือ ไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเลขดับ ล่างดับ4นะครับ9บวก5บนดับ4ดับนะเลขบนดับนะ บน นี่ไงนี่ครับ9บวก5ได้4ดับ4นะครับคือผมตัดเลข4ออกนะ ก็มันก็ไม่ออกอยู่ดีสุดท้ายมันก็ออก603นะครับ คือนี่เนี่ยเลข3เลยนะครับ <coughs> ต่อไปครับ เห็นไหม มันเด่นเลข3เนี่ย แล้วก็เด่นเลข2เลข2ไม่มานะครับเลข8ก็ไม่มาแต่เลข9มานะ เลข9เลข9เนี่ยมาที่ เลขล่างนี่นะครับออก79ใช่ไหม603เนี่ยมัน มาตัวได้ บอกท่านสมาชิกที่มาดูใหม่ด้วยแล้วก็ท่านสมาชิกเก่าด้วยนะครับ ว่าเลข ที่ผมทำนี้นะครับมันได้แค่เลขวิ่งเท่านี้ เลขวิ่งได้เลขวิ่งเท่านั้นเอง ก็เลข3ชนกันที่3สูตรเลข2ชนที่3สูตร นะครับแต่เลข2ไม่มาเลข3มาเลข3มาก็คือนี่ไงครับ ออก603นี่นะครับ เนี่ยออก603นี่ แต่นี้ <coughs> ส่วนเลข9เลข8เลข8ก็ไม่มาเลข1ก็ไม่มานะครับแต่เลข9มาอยู่เนี่ยเลข9เนี่ย เรื่องของเรื่องก็คือผมไม่มีเลข7เลย นะครับ อธิบายท่านสมาชิกที่มาดูใหม่นะครับท่านสมาชิกเก่าเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3เนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมได้แค่89เนี่ย นี่89นะครับ แต่มันออก79ทั้ง3สูตรนี้เนี่ยคือผม บอกท่านสมาชิกว่าบนล่างนะสุดท้ายถ้าจะบนจะล่างก็ไม่ถูกอยู่ดีนะครับนะงวดนี้พลาดนะเอาติดตามงวดต่อไปว่า จะได้เลขอะไรเดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิปนะครับผมทำเสร็จแล้ว นะครับอย่าท้อนะครับอย่าท้อ งวดนี้ไม่เข้าก็จริงแต่ว่างวดหน้าอาจจะเข้าก็ได้นะ ดูเอานะครับดูเอา ก็ผมเน้นที่23ใช่ไหม33นี่23นี่ชนกันที่ นี่ นะครับ ท่านสมาชิกที่อยู่ในช่องนะท่านสมาชิกใหม่ที่มาดูใหม่ก็ไปดูย้อนหลังได้นี่เนี่ยครับ เลขผมอะหวยผมเนี่ยผมให้แบบนี้23แล้วก็12แล้วก็89แต่มันออก79นี่ ออก79 23เนี่ยออก03ใช่ไหมเพราะว่าในสูตรไม่มีนะครับเลขศูนย์ไม่มีมันก็เลยแต่เด่นอ่ะ เลขวิ่งอ่ะมันได้อยู่แล้วเนี่ย วิ่ง3วิ่ง2แต่เลข2ก็ไม่มานะเลข2ชนกัน3สูตรเช่นกันแต่ว่าไม่มาแต่ว่าเลข3มา ฉะนั้น ก็โปรดใช้ ดุลพินิจของท่านเองนะดูเรื่อยๆนะครับดูเรื่อยๆอ้าวคลิปหน้าไอ้งวดหน้า นะครับงวดหน้าผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวดูถ่ายคลิปนะครับ เห็นไหม มัน เลข3นะก็ได้แค่ ออก603เลข9ออก79มันก็ได้แค่นี้มันไม่ได้ เห็นไหม ทั้งหมดเนี่ย อันนี้15อันนี้27ชุดอะนะครับแต่ว่าผมตัดเลข4ออกใช่ไหมเลขดับอะ เนี่ย ตัดตรงนี้ออกกับมันก็เหลือ24นะครับ27ชุดฉะนั้น ผมก็ให้ ท่านสมาชิกจับ32 92ก็ไม่ถูกอยู่ดีนะครับนี่ออก79ไม่มีเลข7นึกออกไหมครับนี่ดูเอาไม่มีเลข7ก็ไม่มีเลข0ก็ไม่มี นะครับ แต่ว่าสูตรมันไปอย่างนี้อ่ะไปดูสูตรต่อไปก็แล้วกันนะครับ เนี่ยท่านสมาชิกดูเอานะที่ผมเน้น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 ให้แบบเต็มๆเลย นะครับ <laughs> เน้นแต่มัน23อ <laughs> อก03นะครับ12เลข1เลข2ไม่มาเลยแต่เลข9มาออก79นะผมให้889มาให้ ท่านสมาชิกจำกระดาษแผ่นนี้ได้นะ ก็ เดี๋ยว ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าว่ากันใหม่อ่ะผมจะให้ดูงวดต่อไปเลยนะอันนี้คุยกันหลังหวยออกนะครับยังไม่ได้ใช้นะยังอย่าเพิ่งใช้งาน นะครับอย่าเพิ่งใช้งาน นี่ครับ นี่งวดต่อไปนะครับเห็นไหม หวยออก253603เลขล่างออก เลขล่างนะครับ เลขล่าง79นะ แต่สูตรที่หนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเลขล่างนะแต่ว่าผม เขียนให้ดูเฉยๆเลขสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรดั้งเดิมอ่ะสูตรดั้งเดิมที่เราอยู่กันมานานอ่ะนะครับ สูตรนี้เนี่ย ถ้าจับแนวขวางมาอย่างนี้นะครับมันก็จะได้90 91 901อย่างนี้นะครับ ก็เหมือนงวดที่แล้วนะครับ เนี่ย12 13 23 34 35ก็คือตัด สุดท้ายมันได้ <laughs> มันได้แค่เลข3เท่านั้นเอง อ่ะลองดูงวดหน้าจะได้ ยังไง นะครับเนี่ย ฉะนั้น ถ้าจับแนวขวางอย่างนี้ก็มันจะได้แบบนี้6ชุดนะครับ จับแนวขวางนะ6ชุดนี้ นี่6ชุดนะครับ1 2 3 4 5 6โอเค แล้วจับ แนวตั้งเนี่ย ก็จะมี96 97 98 06 07 08 16 17 18นะครับตรงนี้15ชุดแล้ว สูตรที่2เนี่ยสูตรที่2สูตรที่2ก็คือ09 00 19 10 01 90นะครับอ้าวท่านสังเกตดู ไอ้สูตรที่1กับสูตรที่2ชนกันนะเนี่ย งวดที่แล้วชนที่23แต่ออก03จะทำยังไงได้ นะครับผมก็ไม่ อยากให้มันถูกกันแหละแต่มันก็ได้แค่นั้นแหละนะครับถ้าท่านสมาชิกดูเอาถ้าเกิด จะติดตามต่อก็ได้นะครับนะจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าผมอธิบายรายละเอียดนะอ่ะสูตรที่1 90ชนแล้ว นะครับนี่ สูตรที่3สูตรที่3เนี่ย90เนี่ยนะ นี่90 1 2 3ชนที่90ตอนนี้ ปัญหาก็คือว่า เลข เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงผมดู เลขวิ่งก่อน เลขดับ ไม่ใช่ปัญหา เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้เปล่า78 เลขเด่นงวดต่อไปก็คือเลข7กับเลข8นี่ครับ เห็นไหม แต่ ชน ที่90แต่ เด่น7กับ8ฉะนั้นเลข8อยู่ เลข8เลข8นะครับ6ดับอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ขอไป เลข3ดับอยู่แล้วไม่มี นะครับ ทั้ง3สูตรเนี่ยไม่มีเลข3ฉะนั้น ตัดออกไม่ได้ นะครับส่วนเลข ดับล่างเมื่องวดติดที่แล้วนะครับดับล่าง4บวก3ได้7นะดับ7แต่สุดท้ายออก79นะ เข้าใจไหมครับเข้าใจไหม4มันออก4 3นะเลขล่างงวดที่แล้ว4บวก3ได้7ดับ7แต่สุดท้ายมันไม่ดับมันออก79แต่ สูตรนี้เนี่ย มันดับยาวนานมากเนี่ย มันเพิ่งมาเข้าเมื่อกี้นี่แหละ ไม่ดับนะงวดที่แล้วไม่ดับนะ79ดับ7อ่ะ ไม่ดับแต่ว่าบนดับนะ บนก็ดับนี่แหละครับ9บวก5ได้4นะดับ4เพราะว่าออก603นะครับ ออก603คือดับนะเลข4ไม่มาเห็นไหมมันสลับกันดับอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะเลข บนไม่ดับแต่เลขล่างดับแต่สุดงวดเมื่อกี้นี้เนี่ยเลขล่าง ดับ7แต่สุดท้ายออก79ไม่ดับเห็นไหมมันสลับกันดับอ่ะฉะนั้นอ่ะลองดูงวดหน้า นะครับงวดหน้าก็คือเลขดับ นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนี่ยเมื่อกี้นี้มันออก79ใช่ไหม เมื่อกี้นี้เนี่ยออก79นี่79 9บวก7ได้16นะครับดับ6นะเลขล่างดับ6ส่วน เลขบน03ใช่ไหม0บวก3ได้3ดับ3งวดหน้า นะครับดับ3อ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดู16ใช่ไหม ดับบน นะครับ เมื่อกี้นี้ออกอะไรนะ ดับบน03เนี่ยดับ3นะครับ ดับล่าง เมื่อกี้นี้ออกอะไร79ใช่ไหม79 79ก็คือ9บวก7ได้6ดับ6นะครับ เนี่ย นี่แหละเลขดับงวดถัดไปนะแต่ เด่นอ่ะเด่นมันมีเด่น7กับ8อ่ะ เด่นนะ7แล้วก็8จะมาตัวไหน นะครับขอให้มาหนึ่งตัวแล้วเราเลขเด่นเนี่ย7กับ8นี่ ไปเทียบดูกับตรงนี้นะครับ มีไหมเลข7นี่ง่าย7 8ตรงๆเลย <laughs> แต่ว่าถามว่าจะออกหรือไม่ไม่ออกไม่รู้นะ ตรงนี้15ตรงนี้6ตรงนี้6ตอนนี้ให้ดูแค่ คุยกันหลังหวยออกเฉยๆนะครับอย่าเพิ่งใช้งานนะ เดี๋ยวผมสรุปมาอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปแบบนี้แหละครับสรุปแบบนี้ ถามว่าสรุปแบบนี้เนี่ยงวดที่แล้วเข้าไหมไม่เข้านะครับนี่ผิด เนี่ย23แต่ออก603 12ไม่มาเลย89แต่ออก79เห็นไหมเนี่ย แจ้งนะสมาชิกที่มาดูใหม่ด้วยนะมันเป็นแบบนี้แหละครับเลขผมบอกแล้วไง หวยนั้นมันถูกยากนะครับแต่ว่าถ้า ใช้ความพยายาม ติดตามนะครับติดตามผมก็ทำเต็มที่เลยครับเต็มที่แล้ว นะ ช่องนี้หวยฟรีนะครับไม่มีเงื่อนไขไม่ได้เก็บเงินสมาชิกนะดูแล้วก็ถ้าโดนใจ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ทำไมต้องทำ ก็เพราะว่าผมก็ชอบอยู่แล้วอ่ะถ้าผมไม่ซื้อหวยนอนไม่หลับ <laughs> นะท่านสมาชิก เอาดูตามนี้ก่อนนะ ดูตามนี้ก่อนนี่แหละ เห็นไหม เลขที่ชนก็เห็นอยู่ตรงนี้ เลขดับ ก็ดับจะไม่อยากเลยนะดับ3หัวหน้า เลขบนดับ3เลขล่าง ดับ6ก็แค่นั้นเองเอาเราเอาเลข6ตัดออกนี่เลข6ถ้ามีเลข6ตัดออกเลย เดี๋ยวสรุปให้นะครับสรุปให้เหมือนเดิม นะครับสรุปให้เหมือนเดิม งวดนี้เนี่ยเลขชนกันน้อยมาก ฉะนั้น น่าจะได้ เลข น้อยที่สุดนะครับ น้อยมาก ก็ สูตรนี้เนี่ยสูตรที่3เนี่ยเห็นไหม มันชนที่ เลข9สูตรที่2ก็ชนที่เลข9จะ9อะไร เดี๋ยวเราก็ไปดูตรงนี้ แต่มัน ถ้าเป็นล่างนะดับเดี๋ยว มันงงเดี๋ยว เอาดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผม ทั้ง3สูตรนี่แหละครับ27ชุดนี่เดี๋ยวผมคัดออกมาเหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิมเหมือน นี่นะครับ เนี่ยเหมือนตัวนี้แหละครับเนี่ย ผมจะคัดออกมาแบบนี้แหละ เนี่ยแบบนี้ ตัวไหนเด่นที่สุดนะครับ ตัวไหนรอง จริงๆไอ้เลข9เนี่ย นี่ เลข9รองนะแต่เข้า เพราะว่าออก79ไง แต่ถามว่าตรงนี้ไม่มีเลย สูตรของผมไม่มีเลข7เลข0ก็ไม่มี แต่มันมีแค่แบบนี้เลข3เลข2เด่นที่สุด เลข2เลข3ก็เข้า603นี่แหละมันได้แค่เลขวิ่งเท่านั้นเองงวดที่ผ่านมานะท่านสมาชิกที่มาดูใหม่ นะครับอยากดูย้อนหลังก็กดโปรไฟล์ผมแล้วก็เลื่อนวิดีโอไปดูนะครับ มันผิดจริงๆงวดนี้ไม่ได้เลย ถามว่าสมาชิกถูกไหมอันนี้ก็ไม่รู้ไม่เห็นใครคอมเมนต์ใต้คลิปเลย แต่ผมได้อยู่แล้วนะครับนะบอกตรงๆ ผมได้อยู่แล้วเลขเนี่ยเลข3เนี่ย คือเลขวิ่งแต่ว่าเลขวิ่งนะมันต้อง ลงทุนเยอะนะครับนะ ลงทุนเยอะวิ่งซื้อเลขตัวเดียวอ่ะง่ายๆอ่ะ ซื้อเลข1ตัว นะวิ่ง อ้าวจะวิ่ง2หรือวิ่ง3หรือวิ่ง8วิ่ง9อย่างเงี้ย อ้าวสมมติว่าวิ่ง2 1,000 บาท ไอ้วิ่ง3 1,000 บาทวิ่ง2 1,000 บาทวิ่ง8 1,000 บาทวิ่ง9 1,000 บาทวิ่ง1 1,000 บาทหมด กี่พัน แต่มันก็ได้เนอะ ก็ไม่เสียหายอะไรทั้งนั้นแหละนะครับพอได้อยู่เนี่ยได้ ไม่เสีย นะท่านใดที่มีทุน ก็เดี๋ยวงวดต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะทำแบบนี้แหละสูตรตัวนี้แหละครับ เนี่ย อันนี้15อันนี้6อันนี้6ก็เป็น27ชุดทั้งหมดนะครับ ใช่ไหม อันนี้15 15อันนี้12แล้วนี่1ใช่27ชุดทั้งหมด ก็เดี๋ยวผมก็ขัดเลขลงมาเดี๋ยวผมจะเขียนตรงนี้ไว้ นะครับเขียนตรงนี้ไว้แบบนี้แหละนี่แบบนี้ อ่ะมาดูกันติดตามไว้ครับติดตามไว้ กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งไว้นะท่านสมาชิกที่มาดูใหม่นะถ้าเจอคลิปนี้นะครับ หวยฟรีนะครับไม่มีเงื่อนไขไม่ได้เก็บเงินสมาชิก แม้แต่สลึงเดียวเลยนะครับ ถูกก็ถูกด้วยกันผิดก็ผิดด้วยกัน นะครับ งวดที่แล้วเนี่ยผมก็บอกว่าเฉลยไปแล้วนะ มันได้แค่เลขวิ่งเท่านั้นเอง <laughs> ได้แค่เลข3แล้วก็เลข9ผมเลข0ไม่มีเลข7ไม่มีงวดที่แล้วนะแต่เห็นอยู่ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นี่แหละครับ อ่ะประมาณนี้จบนะครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็เป็น ผมจะสรุปสูตรทั้งหมดนี่แหละ นะทั้งสามสูตรเนี่ยผมจะขัดเลขลงมาแล้วผมจะเขียนตรงนี้ เขียนตรงนี้ไว้ ว่าตัวไหนเด่นตัวไหน ไม่เด่นตัวไหนรองอยู่ตรงนี้โอเค ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาดูโอ้โห ผมดีใจแล้วเมื่อกี้นี้นึกว่าจะถูกจริงๆด้วย ท่านสมาชิกเข้ามาดูตั้ง600กว่าท่านนะขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนั่นแหละ ถูกผิดประการใดก็ตามนี้แหละ ผมก็เฉลยอย่างนี้แหละครับมันไม่ถูกก็คือไม่ถูกอ่ะ ไม่มีนะครับ ย้ำอีกครั้งนะท่านสมาชิก ผมไม่มีสูตรใหม่สูตรนู่นนี่อ่ะผมจะใช้สูตรนี้แหละครับสูตรที่อันนี้ดังเดิม อันนี้ก็ดังเดิมดังเดิมคือสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3คือทำ3สูตรแหละครับแล้วก็ มาเทียบชนเลขที่เข้าไอ้เลขที่มันตรงกันเนี่ย เห็นไหม เลขที่มันตรงกันอ่ะ เอาเลขที่เด่นมากที่สุดอ่ะคือตัวนั้น แต่เรื่องของเรื่องเมื่อกี้นี้มันพลาดไปนิดเดียว นะครับเลข3มันออก03แต่ผมไม่มีเลข0เลข9งวดที่แล้วเนี่ย มีเลข9ตัวรอง แต่ผมก็ไม่มีแค่89นะงวดที่แล้วมีแค่89เด่น แต่สุดท้ายมันออก79ใช่ไหมนั่นแหละ ประมาณนั้น นะครับอ่ะโอเค คลิปนี้จบแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ